สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง YouTube โจพารวยค่ะ คลิปนี้ก็อาจารย์เซียนขาเพิ่นสีมาสรุปตัวเลขแนวทางให้กับผู้ที่ถาที่รอนะคะโค้งสุดท้ายเมื่อนี้ก็ตรงกับวันที่หนึ่งมกราคมสองห้าหกแปดเป็นวันขึ้นปีใหม่เนาะค่ะก็ขออ่าอวยพรเนาะค่ะก่อนอื่นก็ขอทางช่องโจพารวยขออวยพรให้ FC แฟนช่องคุณพ่อคุณแม่ มีแต่ความสุขความเจริญ รุ่งเรืองร่ำรวย ตลอดปีสุขภาพแข็งแรงตลอดปีตลอดไป ในปีใหม่ปีสองห้าหกแปดนี่สุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อผู้ใดบ่ทิ้งบ่ปากันก็ขอให้ยิ่งรวยๆขึ้นเนาะค่ะ เอาแนวทางของอาจารย์เนาะค่ะ อาจารย์มั่นใจ <laughs> อาจารย์มั่นใจเนาะค่ะเพิ่นจะฟันธงให้มื้อนี้แต่ว่าก่อนอื่นเนาะค่ะก็ขอขอบบุญขอบคุณกราบขอบพระคุณ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะค่ะที่ร่วมบุญมาในการถวายน้ำบุญขอดโบสถ์ที่จะถึงในวันที่สิบห้า สิบห้าถึงสิบเก้า มกราคมสองห้าหกเจ็ดโอ้ยเพิ่นก็ว่าแต่ได้ยินเนาะค่ะสายบุญ FC ของอาจารย์เซียนขาว่าแต่ได้ยินว่าเป็นบุญเป็นงานเนาะค่ะปานสายน้ำเนาะค่ะหลั่งไหลมาบ่ขาดมาอยู่ตลอด สายน้ำหลั่งไหลเนื่องนองก็ขอให้เงินไหลนองทองไหลมาสุผู้สุคนเนาะค่ะผู้ใดร่วมบุญมาหรือเป็น FC แฟนช่องของทางช่องโจพารวย ตลอดปีตลอดไปตลอดปีหกแปดนี่ขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาเข้ามืออยู่ตลอดบ่ขาดเด้อค่ะเด้อแล้วก็แนวทางตัวเลขอาจารย์เนาะโอ้ยมื้อนี้ก็เป็นถือว่าเลิกดีแต่ว่ามื้อนี้งวดนี้เลขออกบ่ตรงวันที่หนึ่งเนาะค่ะออกวันที่สองทุกสิ่งอย่างทุกสิ่งอย่างบ่แน่นอนเสมอไปแล้วก็ฟังคลิปนี้แล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำเด้อค่ะเอาอาจารย์เพิ่นสิมาพูดแบบใดสรุปตัวเลขแบบใดจังใดเนาะค่ะมาฟังเสียงของอาจารย์ละอาจารย์ก็อยู่ในสายเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเอาบัดนี้สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่โจ สวัสดีปีใหม่ครับ FC ทุกท่านทุกคนกะเมื่อนี้กับเซียนขากะขอสวัสดีปีใหม่ทุกคนเด้อครับเด้อเป็นวันขึ้นปีใหม่ สองพันห้า ร้อยหกสิบแปดก็ขอให้ทุกท่านมีอายุมั่นขวัญยืน มีเงินมีทองใช้ทั่วหน้าทุกคนเดินทางก็ขอให้ปลอดภัย ตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เอาบาดนี่สิโง่มาเว้าเรียงโชคลาภเบอร์ คือตัวเลขที่มื้ออื่นนี่จะเป็นมื้อออกของรัฐบาลไทย ก็ได้ทำพิธีขอตัวเลขวันที่ สิบแปด ที่ผ่านมาและเลี้ยงพระเพลก็ได้สำเร็จเป็นที่ลุล่วงมากะตัวเลขทุกคนอาจสิรู้กันแล้วใน YouTube หรือในกลุ่ม ไลน์ ก็อาจจะรู้กันหมดทุกคนแล้ว แต่ว่าลางคนก็ยังข้องคาใจอยู่ว่าโค้งสุดท้ายเนี่ยอาจารย์จะฟันตัวนี้เลขจะเปลี่ยนแปลงไหม แต่สำหรับตัวเลขเนี่ยผมบอกได้เลยมื้อนี้ผู้ใดฟังนี่คือซื้อได้เลยครับ ถ้าผู้ใดเข้ามาฟังคลิปนี้นะครับเด้อไม่ต้องลังเลไม่ต้องกังวลว่าเลขจะเป็นไปในทางทิศใดสรุปแล้วกับตัวเลขก็คือยังคงเดิม ถ้าฟังจากปากผมมื้อนี้ก็ก็พอสิได้รับทราบกันว่าแนวทางตัวเลขรัฐบาลไทยวันที่สองพรุ่งนี้นี่บ่เปลี่ยนแปลงครับ ผมก็ขอย้ำว่าตัวเลขที่ปู่ให้ไปทั้งหมดก็ยังเหมือนเดิม ฟังเด้อบัดสิเว้าให้ฟังว่าตัวเลขมีตัวใดแน่ ตัวเลขที่จุดธูปในวันที่สิบแปดที่ผ่านมาก็ได้ห้าหกหกหรือว่าหกหกห้าเด้อ FC อันนี้บ่ได้การันตีว่าสิเป็นบนหรือเป็นล่าง ผู้ใดมักแบบใดก็ไปตัดเลน แต่เลขสองตัวเนี่ย ผมก็ยังบ่รู้ว่ามันจะเป็นบนหรือเป็นล่าง ที่ผมให้ไว้ในกลุ่มไลน์ก็คือ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม นะครับ ฟังดีๆนะครับ แต่ผมฟันธงที่ สี่สอง คือเน้นเลย สี่สอง แต่ยังไม่รู้ว่าเลขล่างหรือบน แต่ที่สามตัวเนี่ย FC ก็ต้องเข้าใจว่ามันจะเป็นบนหรือเป็นล่าง ก็คือ หกหกห้า หรือ ห้าหกหก นั่นแหละครับ ตัวเดียวกัน ก็ให้ทุกคนพิจารณาเบิ่งเด้อครับว่าปีใหม่นี่ ผมก็เคยบอกอยู่ว่า แล้วแต่ดวงเฮาเด้อ เอาพอประมาณ อย่า อย่าซื้อหลาย หาเที่ยมันบ่ออก ให้ใช้วิจารณญาณเบิ่ง ซื้อแล้วก็อย่าให้ของเป็นทุกข์ ถ้าถูกแล้วก็พอได้จับได้บาย เอาพอประมาณ ก็อยากให้มีโชคใส่ปีใหม่ ผมเคยบอกอยู่เด้ครับ เลขสองหนึ่ง ผมเคยบอกว่าจะให้คนลงมาบ้าน คือมาร่วมฉลองปีใหม่ แต่เลขวันพรุ่งนี้ ผมก็เคยเว่า เคยกล่าวอยู่ว่า ผมจะให้คนฉลองปีใหม่อีกรอบนึง แต่ผมอันนี้ผมเว้าเด้ แต่ว่าผมไม่ได้การันตีตัวเลขเด้ว่ามันจะออกไม่ออกเนาะพี่โจเนาะ
จ้า
เออ เพียงแต่ว่าเว้าซื่อๆ แต่ว่าเว้าแล้ว บางครั้งมันอาจเป็นจริงก็ได้ บางครั้งมันอาจจะไม่เป็นจริงก็ได้ ให้ FC พิจารณาคำเว้าของผมแล้วก่อนลงทุน คืองวดที่ผ่านมาผมบอกว่าหนึ่งสองก็คือสองหนึ่ง มันก็ไปออกล่าง ผมบอกว่าถ้าใครซื้อเลขปู่ได้กลับมาบ้านแน่นอน แต่งวดนี้ผมก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ใครซื้อเลขปู่ได้ฉลอง ปีต้นปีแน่นอน แต่ไม่ฟันธงตัวเลข ไอ้นี่กับพิจารณาเบิ่งเอาครับ ถ้าซื้อแล้วกันได้ฉลองแสดงว่าเขาถือกันบ่
<laughs>
<laughs> แม่นบ่พี่โจ
เนาะค่ะ ค่ะ
เออ เออบ่ได้ฟันธงเด้เพียงแต่ว่าเว้าลึกๆในใจนี่คือว่าอยากให้ FC ถือให้มีกำลังให้กำลังใจกันนะเอาใส่ไง
จ้ะ
บ่มีคนบอกดอกว่าซื้อแล้วไม่ถือแม่นบ่ซั่นแต่ว่าทุกครั้งเราซื้อแล้วเราต้องพิจารณาก่อนลงทุนแม่นบ่ล่ะ
แม่นค่ะ
อันนี้เอ่อสำหรับตัวเลขก็ยังเหมือนเดิมครับ บนก็คือหกหกห้าล่างก็คือสี่สองครับ เหมือนเดิมทุกอย่างเลยครับ เอาพี่โจลองบอกเพิ่นเบิ่ง
ค่ะ อันนี้ก็คือเลขที่ที่อ่าปกติที่เคยออกอยู่ประจำก็คือเลขธูปเนาะค่ะงวดแรกเนาะค่ะที่หลวงปู่เพิ่นมาทำพิธีก็คือหกหนึ่งแปดแต่ว่าเลขแปดเขาไม่ชัดเจนเนาะค่ะก็เอาไปที่หกหนึ่งก็เอาที่หกหนึ่งก็คือออกหกหนึ่งล่างงวดแรกงวดที่สองเลขธูปมาที่อ่าสองหนึ่งหรือหนึ่งสองคือจันเนอะลืม
หนึ่งสองครับแต่
ตัวแรก
ไล่
เออไล่จากบนลงล่างก็คือหนึ่งสองตัวที่สามเพิ่นบ่ใหม่บ่ใหม่เพราะว่ามันบ่มีก็ออกสองหนึ่งล่างเนาะค่ะบัดนี้คืองวดที่สามเนาะค่ะก็พิจารณาเบิ่งเด้อ FC เลขธูปตัวไหนเนาะค่ะห้าหกหกเนาะค่ะเลขธูปห้าหกหกก็ลองพิจารณาเอาเนาะค่ะพิจารณาเอาพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะแล้วอย่าก็อย่าลืมตัดเลนนำแน่เนาะค่ะอาจารย์เนาะตัดเลนนำเด้อสองตัวนำแน่แล้ว
แมน เออ เดี๋ยวผมขอแทรกอีก เมื่อคืน ผมฝันว่าช้างมาบ้านผม บ้านเลขที่ผมนะสองหนึ่งเก้าแต่ผมไม่ได้บอกตัวเลขนะครับไอ้นี้ผมฝันว่าช้างมาบ้านผม ผมคิดว่าถ้าช้างใหญ่มาสัตว์ใหญ่มา ผมมีโชคแน่นอนให้ FC ไปพิจารณาเอาเบิ่งเด้อว่าบ้านเลขที่ผมสองหนึ่งเก้าอันนี้ อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกันกับเลขปู่เด้อแต่เลขปู่นี่ผมย้ำฟันธงให้เลย FC คือหกหกห้าและข้างล่างคือสี่สองครับ มีซ้ำนี่เลขประจำวันที่สองมกราคือพรุ่งนี้แหละก็คือฟันธงให้แล้วให้ FC ได้เข้าใจเนาะพี่โจเนาะ
จ้ะ
เอออันนี้มันก็คือว่าความฝันซื่อให้ฟังซื่อดอก แต่ว่าสำหรับตัวเลขก็ยังเหมือนเดิมบ่ต้องไปลังเลเด้อ FC เด้อซื้อเราเลิศซื้อเลย ตัวนั้นแหละที่ผมบอกแหละสามารถตัดเล่นด้วย ตัดเล่นด้วยนะครับสามตัวแล้ว
บ้านเลขที่อาจารย์คือสองหนึ่งเก้าหรือสองหนึ่งหกก็ได้เด้อ
ครับ
FC สร้างมาบ้านตัวเดียวสร้างน้อยเนาะอาจารย์เนาะ
ตั้งน้อยมาบ้านตัวเดียว
สร้างน้อยอืมเพิ่นเขา
ผู้ใดบ่มักสิบเก้าก็สามารถเล่นสิบหกก็ได้สี่ก็ได้เด้อเอ่อผู้ใดบ่มักสิบหกกับหกหนึ่งตัวเก้าก็ได้
จ้ะ
แต่ว่าอันนี้บ่แม่นบอกเลข มันเป็นความฝัน ฝันว่าช้างมาบ้าน ผมก็เลยคิดว่า ผมสิโชคใหญ่แล้วคันเห็นช้างเนี่ยถือว่า
จ้ะ
ตกสีเขาแล้ว
เอาขออนุญาตเขียนบ้านเลขที่อาจารย์ให้เพิ่นนำแน่เนาะหาเพิ่นชื่นชอบแหม
แต่สำหรับ
เพิ่นเอา
ที่เพิ่นชื่นชอบ
เออสองหนึ่งเก้าเนาะค่ะสองหนึ่งเก้าเนาะอาจารย์เนาะ
เลข ของผม
บ้านเลขที่อาจารย์
ครับแต่ตัวเลขของผมนี่ยังเหมือนเดิม บ่ต้องไปลังเลบ่ต้องไปว่าอาจารย์ ฟันธงตัวใดมืออื่นคือตัวนี้ครับตัวเดียวจบเลย ให้ทุกคนพิจารณาก่อนลงทุนคือหกหกห้าตัดเล่นด้วยผู้ใดมักแบบใดหันหัวหันหางกันได้ก็เล่นกันไปเนาะพี่โจเนาะ
จ้ะ
ครับ
สองหนึ่งเก้าหรือสองหนึ่งหกเด้อแต่ว่าสิเขียนแต่สองหนึ่งเก้าเนาะค่ะเดี๋ยวมันสิว่าหลายไหมค่ะก็เลยเขียนแต่สองหนึ่งเก้าแต่แต่เพิ่นสิรู้อยู่ดอก
ครับครับ เออ
FC ขาประจำของปู่นี่
แอน
กลับเก้ากับหกก็จะต้องกลับกันอยู่แล้วเนาะค่ะช้างตัวเล็กเนาะค่ะบ่แม่นช้างใหญ่มาบ้านอาจารย์
ครับ ครับ
แล้วก็มาเล่นน้ำแม่นบ่อาจารย์เพิ่นมาเล่นน้ำตามๆเนาะ
ครับเล่นน้ำยกสระผมนี่แหละครับผมก็เลยว่าโชคแล้วโชคแล้ว FC
บัดนี้เพิ่นก็มาจับขาอาจารย์อีกว่าเพิ่นฟังเบิดๆนะ
เออเพิ่นก็มาหยอกผมนี่แหละผมก็เลยว่าผมโชค <laughs> เอาสรุปแล้ว
<laughs>
คันสร้างมาบ้านก็ถือว่าโชคใหญ่เขาเนาะ ก็ลองพิจารณาเบิ่ง อันนี้มันเป็นความฝันเด้บ่แม่นความจริงอ่าพรุ่งนี้คือความจริงสิได้รู้กันว่ามันออกตัวใดเอาอันนี้ก็พอประมาณเนาะบัดนี้สิสรุปให้ฟังเด้อก่อนจากกันนี่
จ้ะ
จากก่อนจากกันวันนี้ก็สิสรุปตัวเลขอีกครั้งหนึ่งเด้อครับเด้อโชว์ตัวเลขให้เพิ่นเบิ่งนำนี่เด้อ
โซ่อยู่ค่ะอาจารย์โซ่ตลอดอยู่จ้ะ
เลข ของปู่เพชรเงินย่าโกมินงวดประจำวันที่สองมกรา ฟันธงไปที่หกหกห้า ล่างคือสี่สองครับ ม้วนเดียวจบครับพรุ่งนี้ก็ตัวเดิมครับหาซื้อได้เลยครับ FC เอาบัดนี้สีไว้พรในกันเด้อบัดนี้เด้อก็พอประมาณเบาพอประมาณมาแล้ว สำหรับปีหกแปดขอให้แฟนคลับช่องโจพารวยและ FC ของจันเซนขาทุกคน ที่ได้ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างกันมานี่ก็ขอให้สมหวัง ในวันพรุ่งนี้ขอให้ถูกเลขถูกเบอร์กันทุกคนขอให้มีสุขภาพแข็งแรงตลอดทั้งปี ขอให้มีแต่ความสุขขอให้โชคได้ลาภเด้อมื้ออื่นก็จังใดก็ขอให้โชคให้ลาภ รักษาสุขภาพกันด้วยเด้อ FC สวัสดีครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะก็ตามนั้นเนาะค่ะอาจารย์เส้นขาก็พูดแล้วเน้นย้ำตัวใดให้ FC แฟนช่องคุณพ่อคุณแม่เนาะค่ะฟังเสียงจริงจากอาจารย์กันฟังบ่ทันก็รีกลับไปฟังมาใหม่เนาะค่ะเพิ่นย้ำตัวใดชัดเจนแบบใดเนาะค่ะ ก็จากปากอาจารย์คันแอดมาเว้าก็สิสอนบ่ได้คือเพิ่นพูดเพิ่นพูดจริงๆฟังจริงๆเสียงจริงๆเนาะค่ะ ก็ตามนี้ชัดเจนเนาะค่ะไผชอบ ไผชอบเนาะค่ะเลขล่างหรือเลขบ่ล่างก็แล้วแต่หรือเลขบนเนาะค่ะอันนี้ก็บ่รู้เนาะแอดก็บ่รู้คือกันว่าเลขจะออกตัวใด แต่ว่าคันแม่น ว่าชอบ สร้างเขาบ้านอาจารย์นี่สร้างเขาหนึ่งตัวเขาเมื่อคืนนี้ เข้าหนึ่งตัวช้างตัวเล็กบ้านเลขที่อาจารย์สองหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าหรือหนึ่งหกนะคะ อันนี้ก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ แล้วก็เลขธูปอาจารย์ก็เว้าแล้วเนาะค่ะเลขที่อาจารย์ให้ล่างหรือล่างบ่รู้ล่างบ่รู้บนเนาะค่ะแต่ว่าให้สองตัวนี่ก็คือสี่สอง สี่หนึ่ง สี่สามนะคะอาจารย์ให้สามหางเท่านั้นเองเนาะค่ะ อันนี้ แต่ว่าที่อาจารย์เน้นๆก็คือเลขธูปเนาะค่ะเลขธูป เนาะ คันว่าหกก็อย่าลืมกลับเป็นเก้านำแน่เนาะ ความหมายเคยเป็นแต่ว่าเฮาก็บ่รู้ที่มาที่ไปที่จะเป็นว่ามันจะออกตัวไหนจังซี้แหมคันรู้ว่าออกแท้ๆสามตัวคักๆนี่ก็โอ้ยเนาะ ก็สิบอก FC ตรงๆเลยเนาะค่ะ เอาก็ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภมีหมานเฮงปังดังรวยสุผู้สุคนเนาะค่ะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะทางช่องกับอาจารย์เซียนขาเสนอเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะคะขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ในเด้อค่ะเป็นกำลังใจกับทางช่องโจพารวยน้ำแม่เนาะค่ะขอกราบขอบคุณคุณพ่อคุณแม่สายบุญทุกๆท่านที่ร่วมบุญมาเหมือนสายน้ำก็ขอให้สายน้ำสายนี้จงอยู่คงทนตลอดไปแล้วก็ไหลเนืองน่อง ไหลเป็นทองเป็นเงินเข้าไปหาผู้ที่ร่วมบุญแล้วก็ FC แฟนช่องนะคะของโจพารวยตลอดปีตลอดไป สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอตัวก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ